ประเภทหญิงเดี่ยวทั่วไป คู่ที่สองร้อยสองถึงคู่ที่สองร้อยเก้านักกีฬารายงานตัวครับ หญิงเดี่ยวทั่วไปคู่ที่สองร้อยสองถึงคู่ที่สองร้อยเก้ารายงานตัวครับ
สวัสดีครับ นี่เรามาดูคู่ ทั่วไปนะฮะ ระหว่างเก่งไม้จีน ไม่รู้ คนนี้ชื่ออะไรนี่ ทหารบกหรือทหารอะไร
ตะวันเมธินีตะวันนั่นนะ
ฮะ
เมธินีตะวัน อ๋อไทยเก่งอ่ะอ๋อ
ฝั่งโน้นเหรอชื่อเมธานีอ่ะ
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยว
เก่งแพ้ไปแล้ว หนึ่งศูนย์
ไม่มีฐานครับ ผมคิดว่าไม่
เก่งตามอยู่นะฮะ สี่ต่อสอง เซตแรกเก่งโดน แพ้ไปแล้วหนึ่งศูนย์ ห้าต่อสอง สามห้า แอร์ฟอร์สทหารอากาศ ใช่ไหม ดีคุณสุดใจนะฮะ คุณปุ้ยสวัสดีครับ ปุ๋ยอ่ะคุณปุ๋ยไม่ได้เจอนานคุณปุ๋ย สายันสวัสดีนะครับ บรรพตสวัสดีครับ
ประเภทหญิงเดี่ยวทั่วไปคู่ที่สองร้อยเก้า
คุณเบิ้มสวัสดีครับ
รุ่งราวีสุชาดาเวนรายงานตัวครับ
คุณปิยชนสวัสดีครับ
รุ่งราวีรายงานตัวครับ
เกมเก่งแพ้ไปแล้วสองศูนย์ สนับสนุนการถ่ายทอดโดยคุณเอกกีรตินะฮะ เอกกีรติวรสุขศรี บุตรชายคุณสนั่นวรสุขศรีอดีตทีมชาติเก่า โต๊ะปิงปองวาก้า โต๊ะปิงปองที่ดีที่สุด มาตรฐาน เครื่องยิงลูกปิงปองอัตโนมัติโอกี้ ยิม ดับเบิลยู ที Sport Club ดำเนินงานโดยคุณวิชิตเถลิงพลอดีตทีมชาตินะฮะ เล่นได้ถึงเที่ยงคืน ใครสนใจเอาลูกหลานเข้าไปเรียนที่นี่กับคุณวิชิตนี่ติดต่อได้นะฮะ ผม จะทิ้ง เบอร์คุณวิชิตไว้ให้นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก สี่ ดูกัน เกมที่สามต่อไปฮะ โดนรวบหาย ท็อปโดงๆมาโดน ห้าเท่าครับ อืม
ประเภทหญิงเดี่ยวทั่วไปคู่ที่สองร้อยสองแสนสุขบุญญากรรมการให้เวลาห้านาทีไม่มารายงานตัวถือว่าสละสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่จีนหาเก่งๆไม่ค่อยได้ เมืองไทย ยังขาดไอดอล ที่เก่งๆนะฮะในเมืองไทย รอปีชาแข่ง ปีชาแข่งสามโมง
ทั่วไป
จำกัดมือ
อ๋อจำกัด
ไปลงทำไม
นี่แม่ผมต้องดูใบบัวเพราะเก่งแม่กลับบ้าน
ฮะ
เตรียมนาฬิกาให้โค้ชใบบัว
กี่โมง
เมื่อวานก็ทีแล้ว แข่งสี่โมงเย็นกูตายเลย
กี่โมง
ไม่ได้กลับบ้าน ลูกน้องตาเด็กนี่ก็ตีดีนะเป็นตีเก่งเนี่ย
อ่า
ตีใช้ได้
ไปไม่ค่อยถึงดวงดาว
แล้วมัน สวยป้า ขาไป
รุ่นนี้ยิ่ง ทั่วไปโดนไปแล้วสามศูนย์แพ้ไปแล้วครับ
ทั่วไป ไอ้นี่ไอ้นี่ ยัง
ฮะ
สองเท่าเท่าอยู่
อ๋อเก้าเท่า
ให้สับกลับยัง
ไป ยังเห็นอยู่เมื่อกี้เดิน ยัง
เน่าเน่า
เนี่ยเมียชัยศักดิ์อยู่ข้างบน
นั่งอยู่
นั่น
แสดงว่ามันไปไหนกัน
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน สิบแปด ปี คู่ที่ สองร้อยสิบ ถึงคู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด นักกีฬารายงานตัวครับ เยาวชนหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน สิบแปด ปี คู่ที่ สองร้อยสิบ ถึงคู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด รายงานตัวครับ
ขึ้นสิบแล้ว
สวย ลง ไม่เป็นไรยิงตก ลงด้วยโอ้โห มือมือ ที่จะตีสองคนได้เจ็บแขนนะ เมื่อวานดีขึ้น
วันนี้วันนี้ตีได้ไหม
พอตีได้ เจ็บ ที่ลงไปตีก็ไม่ก็เจ็บ
ตีแต่เจ็บ ตอนแข่งเจ็บไหม
ผมไม่เจ็บ นี่เพิ่งจะพอตีเสร็จมันเจ็บ ไปซ้ำมันย้ำ นี่ผมว่าผมหยุดสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะหาย ไม่ต้องตีเนี่ยของวันนี้ก็ ตีน้อยหน่อยไม่ตี
ต้องหยุด หยุดแล้วก็ต้องบริหารด้วย
ไอ้นิวเป็นไงเจอใครวะโอ้เจอไอ้นี่ เจอใจแอน
เดี๋ยวนี้ทีมนิวเวมีหลายคนนะ
ใช่
ลงทุน
สปอนเซอร์มันดี โอ้โหเยอะ ไม่เชื่อ
ลูกนี้
ลูกนี้มัน
เล่นยาก
เหลือแดก ต้านไม่อยู่นี่มันแรงกัน อยู่วีแบบตีผมไม่อยากตีกับแม่เหมือนกันไอ้นี่ตีก็ไม่ดีเลย หนามเยอะ เยอะไปเยอะไปเยอะ
สองหนึ่ง
เอ้ยมาท็อปเรียนแบบกูได้ไงวะ
เงินรางวัลเท่าไหร่ที่หนึ่ง
อันเดียว
พันเดียว
สองแปดร้อย
โอ้โห
ผมได้ซองมาสี่ซอง ห้าซอง เพื่อนเพื่อนไอ้ดมไอ้ไอ้ดำไอ้ดมไอ้ยายศักดิ์แจกซองผมหมดอย่างเดียว
นะ
พอดีแล้วค่ารถกลับบ้าน
ประดมก็พันหนึ่ง
ผมได้ที่สองได้แปดร้อย แปดร้อยแปดร้อยห้าร้อยห้าร้อยผมได้เองห้าร้อย ดำให้ค่ารถไปอีกพันหนึ่ง
ประเภทหญิงเดี่ยวทั่วไปคู่ที่สองร้อยสอง เนื่องจากแสนสุขบุญญา ไม่มารายงานตัวทำการแข่งขันจึงให้นันทนาคำวงชนะผ่านครับ
ใครอยากจะเล่นด้วย
เออ
นันทนาข้ามว
ใช่มันจำชื่อก็ไม่มาไม่มา กลับบ้านเลย ก็ยายสั่งให้อยู่บน
จะหามันทำไม
เปล่าไม่มันกลับเลย
เก้าสี่แล้วฮะ เก่งตามเยอะ ห้าลูกห้าลูก สิบต่อสี่ อืม น่าสวยลูกนี้ สิบต่อหก สิบต่อเจ็ด อ๋อ ไปไม่ถึงดวงดาวซะแล้วสิบเอ็ดเจ็ดครับ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคู่อื่นกันต่อไป ขอบคุณครับ